สวัสดีค่ะ นักลงทุนทองคำแท่งของ MTSGOLD ทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดูรายงาน สมาร์ทพอร์ต ทองคำแท่งที่ MTS Portal ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง โดยจะมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรก ให้ลูกค้าคลิกไปที่ช่องใส่ ยู อาร์ แอล โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็จะปรากฏหน้าจอนี้ขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นเราจะทำการล็อกอิน ให้ลูกค้าคลิกปุ่มสีเหลืองด้านบนได้เลยค่ะ เมื่อลูกค้ากดปุ่มล็อกอินเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้าใส่ Username และ Password เพื่อเข้าสู่ระบบสมาชิกค่ะ โดยเมื่อลูกค้าเปิดบัญชีกับทาง MTSGOLD ทางเจ้าหน้าที่จะส่ง Username และ Password ชั้นที่หนึ่งให้ลูกค้าผ่านทางอีเมลค่ะ จากนั้นกดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เมื่อลูกค้าล็อกอินชั้นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วจะปรากฏหน้าจอ MTS Portal ให้ลูกค้าเลือก สมาร์ทพอร์ต ทองคำแท่งค่ะ จะปรากฏหัวข้อต่างๆที่ลูกค้าต้องการเข้าไปดู เรามาเริ่มต้นที่หัวข้อการใช้งานดังนี้ค่ะ หัวข้อแรก ภาพรวมการลงทุน ภาพรวมการลงทุนจะเป็นการสรุปภาพรวมการลงทุนทั้งหมด ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้างในพอร์ตค่ะ เช่น ข้อมูลฝากทอง ข้อมูลการซื้อขายคงค้าง ข้อมูลค้ำประกัน หัวข้อที่สอง ข้อมูลทองฝากค่ะ ข้อมูลทองฝากจะแสดงรายการฝากทองว่ามีอยู่ที่บริษัทจำนวนเท่าไหร่ และจะขึ้นรายละเอียดดังนี้ค่ะ ระบบ วันที่ ชนิดทองคำ น้ำหนัก ราคา และยอดรวมค่ะ หัวข้อที่สาม ทรัพย์สินวางค้ำประกัน ข้อมูลสินทรัพย์วางค้ำประกัน จะแสดงข้อมูลสินทรัพย์วางค้ำประกันของลูกค้า ว่ามีอยู่กับทางบริษัทจำนวนเท่าไหร่บ้างค่ะ สี่ การซื้อขายคงค้าง ข้อมูลการซื้อขายคงค้าง จะแสดงข้อมูลรายการคงค้างในพอร์ต ทั้งด้านซื้อและด้านขาย พร้อมทั้งราคาเฉลี่ยทั้งหมดค่ะ ห้า การซื้อขายย้อนหลัง ข้อมูลการซื้อขายย้อนหลัง จะแสดงรายการซื้อและรายการขายว่ามีรายการอะไรบ้างในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา เนื่องจากสามารถดูย้อนหลังได้เพียงสองเดือนเท่านั้นค่ะ หก บัญชี บี เอ บัญชี บี เอ หรือ Balance Account จะสามารถดูได้เฉพาะลูกค้าที่สมัครสมาชิก บี เอ เท่านั้น โดยสามารถดูได้ย้อนหลังสูงสุด หกสิบ วัน จะเป็นการดูข้อมูลสรุปการเคลื่อนไหวบัญชี Balance Account ที่มีกับทางบริษัท ว่ามีรายการอะไรบ้างค่ะ เช่น ธุรกรรมฝากเข้า บี เอ หรือการชำระค่าทอง และยอดยกมาทั้งหมดค่ะ หากลูกค้ามีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดแปดแปด ค่ะ ขอจบขั้นตอนการดูรายงาน สมาร์ทพอร์ต เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ